สอนไปสอนมันเลย
ชีวิตบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องเกิดมาทุกข์ยากปากหมองละเบิ่ง ซุมื้อนี้อ้วนซะว่าแม่นโอ่งดำโอ่งแดง เฒ่าแล้วอ้วนเบิดซุคน แต่เป็นสาวงามแท้เด้เนี่ยพี่น้อง ผู้ใดบ่ว่างาม เฮาก็ว่างามเอาเองเนาะ
หน่อยนึงเนาะ รสจัดหน่อยนึง
เพิ่น พุ่น
ยุงกัด
สองคนนี้กินข้าวกับหยังเห็นบ่เนี่ยพี่น้อง กินข้าวกับแกงบักฟักใส่ไก่ ส่ำนี่ก็อิ่มเด้อค่ะเด้อ สุคิดพ้อแต่กี้ สุไปอื่นเนาะ
กินได้เนี่ย
<laughs> สิได้กินอีหยังเนาะ ทุกข์ยากกะด้อ
กินแกงไก่ก็ต้อง 3 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แล้วไก่บ่ทันขึ้นรถ แซ่บอยู่ได้เนาะนางเนาะ แต่ว่า
จำได้ แต่ว่าปลุกน้องไว้เด้อ ปลุกน้องไว้
ปลุกน้องไว้ล่ะ ปลุกน้องไว้ <laughs> อีพ่อค่ะ ไก่อยู่ตลาดเที่ยง
น้องนอนหลับ ดึกเนาะ
จักว่าโง่คือฉลาดเด้ล่ะเนาะ แต่กี้
ไก่คันบ่ขึ้นรถบ่ได้กิน
ไก่ขึ้นรถจั่งได้กิน ปิ้งแล้วเอาตับ
ขึ้นรถค่ำๆ ไก่เลี้ยงแท้ๆ เด้ล่ะ คือจับบ่ได้ ลูกมันยามเช้าก็หว่านข้าวให้ ยามมื้อแลงก็ก่อนที่
บัดนี้ บัดนี้ค่ะ แล้วปิ้งตับปิ้งหยังไว้ เหน็บไว้สูงๆ
เหน็บไว้ เหน็บไผ่หญ้า
เฮียนมุงหญ้า
เฮียนมุงหญ้า ไผ่หญ้าสูงๆ
ตีนไก่ก็บ่ให้กิน ตีนไก่ก็บ่ให้กิน
มาพี่ มาเว้าพี่ ยายนั่นก็อยากเว้านำพุ้นน่ะ มา มา มาเว้า
ไก่บ่ได้กินดอก
เหน็บไว้ให้น้องสูงๆ เทิงไผ่หญ้า หาโตง้อยขึ้นก็บ่ได้ <laughs> ทุกข์ยาก เว้าเรื่องทุกข์ยาก สมัยแต่กี้พี่น้อง ปิ้งไก่แล้วเหน็บไว้ไผ่หญ้า เฮียนมุงหญ้า เหน็บไว้สูงๆ อีพ่อก็ผู้สูงๆ ซะแล้ว เหน็บไว้ถ้าป้อนน้อง
ตับก็ได้กิน อยากไก่ก็ได้กินเนาะ ก็มีเนาะ
นี่ล่ะชีวิตบ้านๆ ได้กินซ้ำนี่ก็อิ่มคือเก่าจ้ะพี่น้องนี่ แกงไก่ สุคือว่าไปเอามาอีก มันมีอยู่เด้
มาแล้ว กินแล้ว
แซ่บบ่
กินอย่างบ่นะ แซ่บ แต่ว่าอันคุณยายกินสิว่าเผ็ดจักหน่อยเด้เนี่ย เพราะว่ามันจะออกพริกจักหน่อย
อีแม่ลาวบ่ค่อยมักปานใดดอกแกงกะทิแบบเนี่ย ลาวมีแนวกินใหม่ของลาวอยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านๆ ชีวิตชนบทแท้ๆ ชีวิตลูกเต้าลูกหลานที่เกิดมาที่มีแต่ความจนแต่กี้ตุข่อย เว้าเรื่องอึดเรื่องอยาก ซะว่าเพราะว่าตุข่อยอ้วนนี่ เพราะหยัง เพราะว่าตุข่อยกินหยังก็ได้ แซ่บเบิดซุอย่าง
แต่น้อยอึดอยากหลาย
แต่น้อยอึดอยากหลาย ลูกไล่ๆ กันคนเนาะ 2 ปีคน 2 ปีคน
กินแต่กี้แนมข้ามข่าวกันเด้ นางจำได้ว่า มันจะเรียกเป็นคนกินป้มเนาะ มันคุยมากกับเบิ้งเนี่ย
เออ
นายเนาะ
คุยมาแล้วมาให้กันเบิ่ง คันเรียกตานำกัน เรียกตานำกันว่า เออ มึงคุยใหญ่ กูคุยน้อย มึงคุยใหญ่ ยายพรอย่ามาฟังแล้ว
แต่ว่าบักใช้เนี่ย ย่องได้เด้ บักหลาใช้เนี่ยยอม มันจะว่าย่องมันยอมมันก็ยอม แต่ว่าบักจะเลือกเนี่ย คุยปุ๊บมันสิหอบ หอบมันสิเด้ มันอยากเห็นมันไหม
เออ
มันไปหาบางแนวคุยมันก็หอบซักใส่ปากเลย บ่ได้สนไผแล้วจะเลือก กินเก่งมาก็หน่อย
เว้าเรื่องอดีตแต่เก่าแต่ก่อนพี่น้อง
ม่วนจ้ะล่ะ สี่คนเนาะ นั่งพี่น้องกันสี่คนต่อๆ กัน
รุ่นสูสี่คนจ้ะ
สี่คน
รุ่นสูก็สี่คนเด้ล่ะ
เออ
ข่อย อีนาง บักลึก บักชัย
จกข้าว จกข้าวให้กัน ข้าวกล่องเดียว
รุ่นตูกะอันกูบักแหง ยายต่ำ ยายยืนดิ ยายยืนน้อยกว่าหมู่น้อยๆ อยู่
ไล่ๆ กัน
ก็มาหุ่นตูข่อยสี่คนคือกัน ข่อย อีนาง บักลึก บักชัย แต่ว่าบักชัยน่ะมันบอกง่ายแต่น้อยๆ
บักชัยมันย่องได้
พลาดผู้ใหญ่ได้โดนตี
เออ หยังว่าหยังผู้ใหญ่ถืกตีก่อน <laughs> แม่นหยังว่าหยังผู้ใหญ่ถืกตีก่อน พู้นอีแม่นอนเองเลงอยู่อันเอาอูเปพู้นน่ะจ้ะ
ผิดพลาดประการใด
สองคนนี่ใส่เสื้อดำ เตรียมตัวสิไปงานขาวดำจ้ะ
หมู่เพิ่นไปหรอ
สิไปส่งสการจ้ะ เอาขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> เว้าชีวิตให้ฟัง พุ้นในหั้นก็มีกับข้าวอยู่ เขายังบ่กินกัน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ